ตรัสว่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ศรัทธา
ถึงแล้วค่ะ
ฉันทติมาไถยัง
ถึงงานแล้วว้ารถไฟแม่
ศรัทธาย่อมรวบรวมเอาไว้ซึ่งเสบียงคือกุศล
รถกระตา ตาหลุดไว้
ฉะนั้น
ไว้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 
ญาติโยมที่มาถึง งานของวัดหลวงแหวงของเราแล้ว อย่าได้ลืมอย่าได้พลาด
อ่ะ
อย่าได้พลาดคุณความดี จึงได้มาประชาสัมพันธ์ เชื้อเชิญ
เดี๋ยว
เจริญชาวพุทธทุกท่านทุกคน มาบูชากระเบื้องกันนะคุณโยมเนาะ บูชา กระเบื้อง เพื่อที่จะ มุงหลังคา วิหารหลังนี้เนาะ หลังจากงาน วันที่ยี่สิบห้า สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะมีการ
แพง เอาถุงอะไรลงนะ
ก่อสร้าง
ถุงอะไรเราลงบ่น่ะ
ต่ออีกเนาะคุณโยม
ถุงเซเว่นน่ะแม่เราเอาลงบ่
วิหารหลังนี้ ไว้เป็นที่
บ่เอามาเออปิด
เก็บสรีระสังขาร ของ หลวงปู่พระครูถาวรชัยวัฒน์ หรือที่เรารู้จัก หลวงปู่คง หลวงปู่คง เนาะเป็นพระ มหาเถระ ที่ท่านมีอายุ
คมคมลงน้ำ
ได้เก้าสิบสองปี
เออ
คุณโยม เก้าสิบสองปีนี้มากคุณโยมนะไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาแล้วก็ พรรษาก็เจ็ดสิบสองพรรษาคุณโยมฉะนั้นก็เป็นพระมหาเถระ ในจังหวัดชัยภูมิเนาะ ที่ท่านได้ มรณภาพไป จาก จิตจานุกิจ จากจิตจานุกิจคณะสงฆ์
แต่งตัวคนกันปันแมงเม่ากันพี่น้อง
ญาติโยมสาธุชนเนาะ ฉะนั้นก็ วันนี้ เพียงแค่มาใช้เสียง ที่มาใช้เสียง ประชาสัมพันธ์
โอ้มื้อนี้
บอกบุญ
วันนี้งานบุญงาน
ตรงนี้แหละ
บ่แม่นฟรีดอกอัน
มาร่วม
ทำบุญอยู่หน้าประตูแล้วก็เข้ามา
สร้างงานทำบุญ
ซื้อดอกไม้ซื้อดอกไม้
บูชากระเบื้องก็ดีดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองก็ดี จากคณะกรรมการที่ท่านกำลัง
สังขารของท่านเก็บไว้ตลอดไปเราจะทำที่ตรง
รับ หมายตามศรัทธา
จุดไหนนะครับ
จากคุณโยมอยู่เนาะ
ในที่สุดลงนะครับในที่สุดลง
เมื่อ บูชาเนาะ
ไว้ น่าจะเป็นปีแหละที่ท่านเคยประสงค์อยู่
บูชา หลังจากบูชาเสร็จ
ก็ไปประสงค์ด้วยนะครับ
ก็ นำ
เด็กรถเด้อป่ะ
คนที่ได้เห็นง่ายนะครับก็จึงได้ทำการวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างนะครับมาแล้วประมาณห้าเดือน
อะ
วางไว้
ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ
อยู่กันได้น้องส้มป๊อก
ทางคณะกรรมการและลูกหลานพี่น้องบ้านหนองแข
สวัสดีครับลูก
วางเป้า เอาไว้ว่าจะให้เสร็จภายในวันที่สิบสามพฤศจิกาย
แม่
จาก
นจะได้เชิญสรีระสังขารของท่านลงเก็บไว้ที่วิหารแก้ว
สีทอง เหมือน ของที่
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
มี
งานจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็อาศัยแรงศรัทธาญาติโยม
เอาไทยไปเบิ่งเบื้องหลังพี่น้อง
เขียว
จากกันจากพี่น้องมาตักไข่น้ำกันเลยครับหลายเลยในการตักไข่แล้วก็ช่วยกันนะครับพี่น้องเลยตักไข่กัน
มีนะ แล้ว ก็ เนาะ
ยางผ่านไปผ่านมาท่านได้ตักไข่ไข่ ก็เห็นนะครับไข่เข้ามาช่วยเสียง
พระพุทธรูป จาก
ให้ที่ไปสี
ตากล้องส้มป๊อก
ความ
กันเราก็มีโยมมีแดงมีขาขาวก็มีไข่หลายนะครับ
รัก พระ เป็นรัก
มาตักช่วยกัน
ที่ ชาวอำเภอภูเขียว
เห็นนะเพลงวะ
บ้านดุง ด้วยความเคารพ
เห็นไหมเอาไง
จาก
อะไรวะ นี่คือดารารีวิว
ครับมีของหอมแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับเออขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญที่ของเนาะที่ท่านที่มาจากท่านท่านตักไข่
โอ้ยลืมเฮ้ย เริ่มยัง เริ่มยัง
ตักไข่ทำบุญ ทำบุญด้วยการตักไข่นะครับทำบุญแล้วมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ขอเรียนเชิญนะครับตักไข่ร่วมกันตักไข่ได้บุญตักไข่ได้ของติดมือกลับบ้านด้วยนะครับผู้บางคนได้โชคมีพลังมาตักไข่แดงได้รับได้พันลงไปพร้อมได้ผ่าลงไปพร้อมนะครับตักสองไข่ได้สองอย่างเป็นโชคแค่นั้นเป็นว่าโชค เป็นว่าโชคคนเป็นคนที่ฝันเป็นว่าเนาะ ฉะนั้นนะครับ เดินนะครับเดินผ่านไปผ่านมานะครับมาตักไข่น้ำกันนะครับตักไข่ไข่
ใส่เต้นแพงนี่แส
ในเวลาไปไป
อ๋อตั้งอ๋อติดกัน
ว่าลบว่าลบนะครับแล้วก็อะไร แต่เรารู้สึกว่าอะไร
ห้ามนอนได้อมื้อนี้ห้ามนอน
อย่าดื้อนะ
<laughs>
วันนี้บอกท่านแกงกัน
วันนี้อย่าดื้อนะ
ก็ไปแล้วก็ไปแล้วของกันยังเกิดตัวของไข่กันหน่อยลบหน่อยลบหน่อยที่เหลือจะของมาไม่รู้อย่างนี้
วันนี้อย่าดื้อนะ อย่าดื้อไปเล่นของเด็กเล่นนะ
<laughs> จะเดือไปเล่นของเด็กเล่นแล้ว
ได้ได้พระลบไป เดี๋ยวดูไม่ห้องเลยห้องอะไรได้พระลบไปจะตัวไปนอนกาดพระลบ
อย่าดื้อไปเล่นของเด็กเล่นนะ
วางชันถึงเรื่องอะไร
เอามันมันอยู่ศูนย์เด็กเล็กดิ
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวมันก็ไปเล่นของเขา
นะครับตักไข่ได้บุญ
อย่าไปเล่นเขาดิ
ตักไข่ได้กุศลนะครับมาตรงนี้
แต่ว่า อยู่ศูนย์เด็กเล็กนี่แหละ
ตักไข่ได้กุศล
นี่ดิ
ด้วยนะครับตัก
เห็นไหมนะของเล่นเยอะๆเลยนะ
ไข่
เออพี่เดของเล่นด้วยทาง
หลังจาก
มันออกทางนู้นก็ได้ดิ
พี่
ของอำนวยการ
เออทางนู้นก็เข้าได้ออกได้ดีว่าทางนี้จืน
ปัญญาอยู่ในสีทองช่อฟ้า สาธุนะ
ช่องน้อย
ของแก่
เออมันมีช่องหน่อยๆทางคุณอยู่
ไปทางที่จะได้บุญคู่กันนะครับตรงนั้นทำบุญนะครับทำบุญตรงนั้นเราก็ได้
เขาปิดดิ
บ่นะบ่ปิดนะพ่อ
ถึงที่นอนอยู่ที่ที่อยู่อาศัย นะครับทำทานเป็นมงคลเสร็จก็ไป
ทางนั้นออกได้อยู่นั่นไงนั่นไงนั่นไงประตูน้อย
นะครับ ถ้าไปซื้อไปทำบุญ
แอน
ก็
อุ้ยแม่
เรื่องนะครับหรือว่าว่าราคา
นี่คือบ้าน
นี่เด้ของเล่นอยู่หน้าเต็นท์เลยแต่ว่าเปียก
นี่อย่าไปขึ้นนะ อย่าไปดื้อไป
ท่านนะครับ
บันไดอะไรเขาเรียกอะไร
ถ้าหากออกจากตรงนั้น
<laughs> สไลเดอร์เหรอ
สไลเดอร์ดิ
แล้วหรือจะไปที่นะครับ
อย่าไปดื้อดิ
หลังนะครับด้านหลังของในวังสวยดาวนะครับจะมีสรีระสังขารของพระเดช
โอ้เปียกเปียก
จะไปเล่นเนี่ย
พระคุณอยู่ตรงนั้นนะครับ
เปียกเปียกผ้าแดงก็เปียก
และตรงหน้าโบสถ์นะครับหน้าโบสถ์จะมีวัตถุมงคล
มันก็ห้างดอก
มันเปื้อนไงลูก
ให้เช่าบูชานะครับให้เช่าบูชาอยู่ใส่เอ๊ะแต่วัตถุมงคลคือบ่บอกแค่แนวครับเอ้า ลืมนะครับถ้าใครอยากจะได้วัตถุมงคลติดไม้ติดมือ
เขาว่าจะดื้อหลายเด้อเขาว่าจะวิ่ง เขาว่าจะวิ่งประกบหลายเด้อ
ไปเป็นที่สักการะบูชาเป็นที่สักการะกราบไหว้ขอพรแคล้วคลาดเดินทางปลอดภัย
อย่ามาตะลูดเล่นนะตะลูดไม่
ไปเลยครับ
นี่เด้
ได้ค่ะ
ที่หน้าโบสถ์
ลูกสาวจะจะ
เปื้อน
นะครับหน้าโบสถ์นะครับมีวัตถุ
ตะลุดเล่นนี่นี่ปรมุตจาก
เล่นไม่ได้นะมัน
มงคลไว้จำหน่ายให้ท่านเช่าบูชานะครับได้มาแล้วโอ้ยวัตถุมงคลนี้ก็ได้หากันมาหลวงพ่อบอกที่ออกไปที่นะผมแชร์ออกจากนั้นแล้วครับพุทธังกติหลวงปู่
มาครับ กางเกงกางเกง
ไปไปเดี๋ยวเอาของไปแม่
นะครับที่เป็นคนมาจากตรงนั้นนะครับไปเช่าวัตถุมงคลจากตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะได้รายได้มาสร้าง
กางเกง
ร้านข้าวอยู่ไหนพ่อ
แล้วน้ำกัดครับ
นู่นทานข้าวอยู่นู่น
หาหลายๆหาหลายบอกช่วยกัน
โอเค
หาเด้อคุณแม่มาจากใครจากใครนะครับส่วนรู้
มากินตะไคร้ขอยก็ปวด
ออก
ส่วน
ขา
ได้
เรียกออกมาครับเรียกออกมาจากใคร
แม่จะกินข้าวคั่วแม่ก็ไปตักมากินรด
จากใครที่จะทนที่อย่าง ออกมาอยู่ที่หลายได้อย่างเนี่ย
ไปกินน้ำกันแล้วกันไป
ก็ไปกินน้ำกันก็ไปก็ว่างของไว้
ได้อย่างอ๋อครับครับคุณแม่กำลังตากไข่ออกมาแล้วครับกำลังเปิดนะครับคณะกรรมการของเรากำลังเปิดดูดูอะไรออกมาโอ้
วันนี้ขอบคุณลูกสาวคลิปหนึ่งนะครับผมสักสี่ สี่พันรีวิวก็พอครับพี่น้อง
ได้หมอนเลยบอกไงเลยบ่เนี่ยนานหนักว่าเดี๋ยวนี้แหละครับผู้ที่เปิดแล้ว
<laughs> เอ้ยเมื่อก่อนได้สองหมื่นสองหมื่นกว่าดิ
ได้หมอนพร้อมนะครับได้
บ่ค่ะ
ใช่เมื่อก่อนใหม่ๆได้สองหมื่นสอง
หมอนนะครับ
ที่ที่ถ่าย
หมื่น
ได้หมอน
เออ
เซเว่นน่ะเหรอพ่อ
ไปนอนเลยเด้อคุณละนอนนะคุณละร้อยเด้อน่ะ
ใช่สองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าตลอดเลย
เออนอนเลยล่ะคุณแม่เนาะ
จริงๆสมัยก่อนได้สองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าเลยนะ
ครับขออนุโมทนาบุญเด้อครับที่มาซอย
ยอดรีวิวอะ ยอดวิวอะ
ยอดวิวใช่ไหม
ทำบุญนะครับตากไข่ตากไข่ครับตากไข่
ใช่ หลักร้อยอะ
มีไข่เรียกครับมาสีใดตากไข่
จ้า
เต้ยลาเดี๋ยวพ่อมาถ่ายเต้ยลามา
สีใดได้
ถ่ายเต้ยลาห้าพัน
สนุกวันไหน
ช่วง ก่อนเต้ยลาน่ะพ่อมาถ่ายเลยอยู่เต็นท์
สีนี้มีโชคกับตามคุณแม่เด้อสีไปตามมันตกไปบอกก็ได้
ห้าพันแต่ไม่ไม่คือลูกแต่งตัวจะไม่จะไม่เข้ามาถ่าย
ค่าโชคมันค่า
เพราะลูก
ไม่มัน
หมา
แต่งตัว
มันแต่งเสร็จแล้วประมาณสัก
ได้ถวายผ้าเช็ดตัวเด้
ตีห้าครึ่งเงี้ยเดินมาเลย
โอ้ยังไม่ตื่นเลยมั้งนั่น
อาทิตย์ออกมาแล้ว
<laughs> พ่อยังไม่ตื่นใช่ไหม
ผ้าเช็ดตัวด้วยนะครับมาเห็นเสร็จปุ๊บนะโอ้โชคจะเอาได้ทั้งผ้า
คือคือจะถ่ายเออช่วงเวลานี่แหละ
ได้ทั้งผ้าได้ทั้งหมอนเนาะคุณแม่เนาะโอ้
คู่กับมานะ ยอดรีวิวขึ้นเยอะ
โชคโชคโชค ที่เราเพราะว่า
นี่ครับผม
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้สำหรับค่ะเดี๋ยวไปหากินข้าว
ทำบุญได้บุญเลยอันนี้ก็ได้คือกันละครับ
ร้านข้าว
กันเด้อพี่น้อง
โอ้โชคดีครับผมโชคดีด้วยกัน
อยู่ด้านหลังหรือว่าไปดูเดินข้างหน้าของกินก็เยอะอยู่ ครับผม